วันนี้จะพามาดู ห้องสวยพร้อมอยู่ ให้เฟอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบจุกๆสะใจ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลุมพินีวิลล์อ่อนนุชพัฒนาการ ที่ตั้งอยู่ในซอยอ่อนนุช 55/1 ติดกับถนนสุขุมวิท 77 แถมเดินทางง่ายเพราะที่นี่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีนุชเพียงแค่ 1.4 กิโลเมตร และยังใกล้กับ AirportLink หัวหมากเพียงแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้น และที่นี่ยังใกล้กับธัญญาปาร์คและตลาดเอี่ยมสมบัติ ส่วนวิวหน้าต่างมองลงไปก็จะเจอกับส่วนกลางที่เป็นสวนหย่อมที่บอกว่าพร้อมอยู่เพราะว่าเราจัดเต็มทั้งเรื่องของเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างแอร์เราให้ไปเลย 2 ตัว แล้วก็ยังให้ไมโครเวฟและตู้เย็นไปอีก ชุดโต๊ะกินข้าวพร้อมใช้งาน ส่วนโซนระเบียงเราก็แถมเครื่องซักผ้าไปให้ด้วย สามารถใช้งานได้เลย บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าห้องนี้ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปแบบจัดเต็ม ส่วนโซนห้องน้ำก็จะแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกชัดเจน เข้ามาจะเจอโถสุขภัณฑ์และอ่างล้างหน้า ด้านซ้ายจะเป็นโซน shower ที่เราให้เครื่องทำน้ำอุ่นไปอีกฟรีๆ ใครที่สนใจห้องนี้ทักมาได้เลยนะ เพราะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่หลักพัน